สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราร้านวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์นะครับ แล้วผมแอดโอ๊กจากเพจวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์ .com นะครับและ YouTube วรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์นะครับผมวันนี้เราจะนำคลิปรูปแบบประตูบานเลื่อนซ้อนพิเศษแบ่ง 4 มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็จะเป็นยังไงนั้นเราก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ไปเลย ก็มันก็จะเป็นแค่คลิปสั้นๆนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะใครที่สนใจใน product ผลิตภัณฑ์ของทางร้านเราเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาได้ในทางเพจวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์ .com ได้เลยนะครับ สามารถติดต่อทางช่องทางได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น WebSite วรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์ของเรา แล้วก็ YouTube Channal วรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์แล้วก็แฟนเพจวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์ .com ของเรานะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ